เริ่มกันที่นี่เลยค่ะแทนแทนของขวัญปีใหม่จากใจพวกเราชาวช่องสามที่ทุกคนรอคอยนะคะปฏิทินปีใหม่2558ปีนี้เนี่ยรวมพระนางกว่า55คนเลยมีทั้งแบบแขวนแล้วก็แบบตั้งโตะ๊ะโอ้โหแค่ดูหน้าปก6พระเอกหนุ่มเนื้อทองฝั่งเพชรก็ฟินไป3โลกแล้วล่ะค่ะ เป็นงานใหญ่ต้อนรับปีใหม่2015ที่ช่อง3ปูพรมแดงให้6พระเอกคิวเพชรบลูดมอนด์ณเดชน์ Mario, มาริโอหมากปรีนเจมจิบอยปกรณ์เจมส์มาแท็กมือกันมาส่งความสุขให้แฟนๆในคอนเซปต์ใหม่สีสันสดใสมุมมองกว้างไกลก้าวสู่ทีวีดิจิตอลแต่ละคนแต่งชุดสดตามคอนเซปต์เดะยิ่งขับพลังแสงออร่าแห่งประสบการณ์ออกมาคมกริบโดยเฉพาะสายตาหล่อชวนคลั่งใครได้เป็นเจ้าของขอให้เตรียมถังออกซิเจนก่อนศบตา6หนุ่มบนหน้าปกเพราะอาจ มีหยุดหายใจคามือขนาะภาพเบื้องหลังยังหลอคมทะลุทีวีดิจิตอลกันเปรี้ยเปรียแบบนี้เลยค่ะปริทินปีนี้ก็จะให้คุณผู้ชมนะครับผมมาแฟนๆช่องสามได้เห็นกับความาแตกต่างความล้ำหน้าของช่องสามนะครับคมชัดขึ้นด้วยครับคมชัดขึ้น<ช>ด้วยนะฮะพวกความสดใสของเราได้ในปริทินนะครับผมติดตามชมรับรองว่า ถูกใจแน่นอนตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนล้วก็ได้เห็นกันแล้วเห็นพวกเรานี่แหละครับไม่ได้หายไปไหนไกลครับยังอยู่ในใจทุกคนเสมอนี่สำหรับใครที่กําลังมองหาของขวัญปีใหม่ในราคาถูกมากแต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากๆๆๆก็มาซื้อนี่เลยค่ะปฏิทินของช่อง3มอบให้กันนะคะมี2แบบภาพไม่เหมือนกันทั้งแบบตั้งโต๊ะแล้วก็แบบแขวนค่ะหาซื้อได้ที่ร้าน7 e เ e e ล B2S แล้วก็ Tesco Lotus ทั่วประเทศวันที่13พฤศจิกายน